นะครับมีความไพเราะ
ที่บริเวณแหล่งท่องเที่ยววิมานพญาแถน อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร จัดประกวดร้องกาพย์เซิ้งบั้งไฟ เพื่ออนุรักษ์การร้องกาพย์เซิ้งบั้งไฟและสืบสานให้แก่ชนรุ่นหลัง พร้อมทั้งเผยแพร่งานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร ประจำปี 2565 ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอีกด้วย โดยมีคณะร้องกาพย์เซิ้งเข้าร่วมประกวด 7 คณะ ซึ่งมีผลการประกวดดังนี้ ชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่อำเภอเลิงนกทา รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่อำเภอไทยเจริญ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่อำเภอเมืองยโสธร รางวัลชมเชยได้แก่อำเภอกุดชุม อำเภอมหาชนะชัย อำเภอค้อวัง และอำเภอป่าติ้ว การประกวดร้องกาพย์เซิ้งบั้งไฟเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร ที่ชาวยโสธรต้องร่วมกันสืบสาน รักษาและส่งต่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้และรักษาให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรให้ยั่งยืนต่อไป
เอามาพร้อมกันสาธุ เก่า ไหวพระธรรมยกไว้เหนือเก่า พระสงฆ์องค์เจ้าให้มาเข้าหาสา ไหวพระสงฆ์องค์เจ้าให้มาเข้าหา สอนสั่ง พ่อแม่ผู้เอื้องให้มาเยี่ยมนำหมอ พ่อแม่ผู้เลี้ยงให้มาเยี่ยมลำหมอ กะเสื่องยาคาข้างบางก่อน โอมผู้โต ผู้ทางใส่หู โอ้ยใส่ ผู้ทางใส่หู เวียนไข่ เวียนโต คือกาเวียนไข่ วาสนา บ่ให้บ่ได้บ่แท้